ลงสื่อให้อีแก้วอีแก้ว เขามาวางเงิน
แก้วแม่ตอนนี้มาวางเงินมาหันมาขอบอกว่า
ตอนนั้นของอีนั่นเลย
วางหันกินสวนแก้วละ
อีหลานเขาสองอันเดิมประแดก
อันนั้นพวกมันก็เหลียว
อันนั้นเขาวางเงินหลาน มาเจอเขาอีแก้วเอง
เดี๋ยวป้าตักมาให้
เขาอ่านนั่น อีนี่เขากำลังว่าง
เขามัน30เท่าไหร่
อีตันมันโศกมือเล็กมือน้อยมันก็ยังได้ของมัน
ได้หลายอยู่ขายไปแน่หรอ
หอยนะ
ขายไปหลายมือเขามันจะบาทเลยเจ็บ
ก็แดกสองถุงกับผักกำหนึ่ง
โอ้โต 20 25 บาท ตอนนี้ย่างมาฝาก 25 บาท
ไปหาอีแม่กันอันนั้นป้าอันสมวะ
ต่างก็รีบๆบอกค่อยพอต่าง
ไปตามก็ให้เขา เอาป้าเขาก็ท่านอย่างนี้ ไปตาม
โอ้มันเป็นน้อง75
พุทธิดินเออ
แม่นบ่
พุทธิดินก็ว่าท่านได้อันนั้นแล้ว
โอ้
ง่ายดอก
กูบ่ได้เฮ็ดดอกกูจะเอาหยัง แม่นดอกกูเมื่อยกูมอม มาจัดการทางจะเอาลงดินกันยากแม่นดอกแล้วแต่มึงเฮ็ดไป
เจอเขาอยู่ไหน
แล้วจะเอาดินเข้าสวนสุกสวนเฮ็ด
โอ้น่ะนั่นคือตามเฮือน
สวนต้นไม้ เขาก็เดี๋ยวตังมาเลย 10 บาทจะพัฒนามื้อนี้5 บาทเบิด
ได้พัก
พัฒนา